วันนี้มาเป็น อี พี สุดท้ายแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ มัน สามสามเดือนใช่ไหมหลังจาก on แล้วก็ถ่ายจริงๆเราอยู่กับตัวละครกับซีรีส์เรื่องนี้มาก็เกือบปีแล้วแบบ แล้วเหมือนวันนี้ก็ได้ส่งตัวละครกลับไปในนิยายในนิยายของเขาเนาะครับผมก็รู้สึกรู้สึกแบบเออรู้สึกรู้สึกดีครับที่ที่ ที่เราได้มีส่วนร่วมใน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 ซีรีส์เรื่องนี้ครับ
ผมดีใจกับ ทุกตัวละครเลยครับที่ วันนี้มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นที่เราจะได้ส่งพวกเขากลับเข้าไปสู่โลกของนิยาย มันเหมือนกับ เขาเรียกอะไรเป็นการสร้างความทรงจำ
ครับ
ครั้งสุดท้ายของพวกเรากับทุกคนที่จะส่งตัวละครกลับไปครับมันก็ค่อนข้างจะ ทัสนิดนึงครับ
อ่ะฮึบก่อนฮึบ
ฮึบไม่ผมไม่ผมไม่นี่แล้ว
อ๋อโอเคครับ
กับปรากฏการณ์เรื่องคาธที่หลังจากที่ได้รับกระแสตอบรับค่อนข้างดีกระแสพูดถึงค่อนข้างแบบเยอะมากเลยความรู้สึกของเราในฐานะนักแสดงเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห เกินความคาดหมาย ครับผมใช่จริงๆเราในในฐานะนักแสดงเรา เราทำการแสดงไปเนี่ยเรา แค่อยากให้ทุกคนเชื่อในสิ่งที่เราจะสื่อสารออกไป อยากให้ทุกคนแบบเข้าใจความหมายในในสิ่งที่เราต้องการจะจะสื่อ จริงๆ แค่นั้นก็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 มากเพียงพอแล้วที่แบบในในฐานะที่เราเป็นคนทำงานครับ ใช่แต่พอทุกคนแบบตอบรับอย่างโอ้โหดีดีขึ้นมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบเออมันมันก็ fulfill แบบขึ้นไปอีกครับผม
ใช่ ช่วงนี้เฟิร์สรู้สึกเฟิร์สจมกับ Twitter เป็นเวลานานมากต่อหนึ่งวันครับ เพราะว่าเฟิร์สเข้าไปส่องทุกคนที่พูดถึงพวกเราแล้วก็พูดถึงตัวซีรีส์รู้สึกว่ายิ่งอ่านแล้วเรายิ่ง อินไปกับการที่เราเล่นมันเหมือนกับว่าทุกคนเห็นถึงความพยายามของพวกเราเข้าใจถึงตัวละครที่พวกเราต้องการจะสื่อมันทำให้เรารู้สึกว่า อยากขอบคุณ
อืม
ที่ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ซีรีส์ของพวกเรามันมาถึงจุดนี้ได้ครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับ
อย่างก่อนหน้านี้อย่างก่อนหน้านี้อะค่ะ คือเคยดูไปแล้วครั้งหนึ่งแต่นี่แฟนๆมาดูมันยิ่งใหญ่ขึ้นเรายังไงบ้าง
กับปรากฏการณ์ที่แบบว่าแฟนคลับมามาร่วมดูกับเรา
ตกใจครับ ตกใจที่ผมเห็นทวิตเตอร์ว่าแป๊บเดียวทุกที่นั่งจองเต็มหมดแล้ว
ใช่ครับ
รู้สึกว่ามันโอ้โห
ก็เหนือความคาดหมายอีก
ใช่
<laughs> ครับก็ก็เลยแบบก็เลยคิดว่าตอนแรกจะโชว์มี mini show อะไรใช่ไหมตอนนี้ไม่ได้แล้วต้องเป็นแบบ
ใช่
big show แล้วครับ
ตอนแรกตอนแรกที่ว่าว่าจะตีลังกาเข้ามาแล้วก็กระโดดตีลังกาอีกสองทีตอนนี้
จริงๆจะโหนโหนเชือก
สลิงลงมา
น่าจะสลิงลงมา
ใช่
ครับ
ทีนี้ก็คือไม่ใช่
นีโอครับ
กระโดดลงมาแทน
นีโอเดี๋ยวนีโอโหนลงมาให้ดู
สลิงจะขาด
ครับ
เบาดีกว่า
เปลี่ยนสคริปต์กันหน้างานเลยทีเดียว
ครับครับผม
ต้องไม่เล็กแล้วเพราะว่างานเราใหญ่มาก
อ่ารอดูโชว์กันดีกว่าครับ เพราะว่าพวกเราทุกคนเนี่ยก็ตั้งใจเตรียมโชว์ให้แน่นอนครับ
ครับ
คนอื่นๆบ้างกับความรู้สึกวันนี้
ครับ
อ่ะ
วินพ
อ่ะตัวแทนเลยค่ะ
อ่ะ
อ่ะเป็นตัวแทน
อ่ะเข้ามาเลยครับ
เข้ามาเข้ามาลูกเข้ามาลูก
เจไม่ต้องเขินเจไม่ต้องเขิน
ฮะ
ใช่ครับ
เจ ยิ้มเขิน กันเลย
เป็นตัวแทนเลยค่ะ
อ่ะช่วยกันช่วยกันเหรอลูก
พลอยเดินเดินขึ้น
เออ
เงียบแล้วเงียบแล้ว
ในเรื่องนี้นะแล้วก็มีกระแสตอบรับที่ดีมากอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็อย่างที่น้องบอกค่ะว่าเหนือความคาดหมายมากๆค่ะ ก็ อยากขอบคุณทุกคนแล้วก็ทุกการสนับสนุนที่ทำให้มาถึงจุดนี้ค่ะ แล้วมันเป็นกำลังใจที่ดีของนักแสดงทุกคนและทีมงานทุกคนมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับก็ เอ่อรู้รู้สึกใจหายเหมือนกันครับว่าครั้งนี้เหมือนเป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะครับ ก็ คือจริงๆที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้แต่พอแบบ ผ่านมาจริงๆมันรู้สึกว่ามันเร็วมากนะครับแล้วผมก็รู้สึกขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่เหมือน เอ่อให้ความสำคัญแล้วก็รู้สึกชอบทุกตัวละครแล้วก็ชอบเรื่องราวของคาธครับผมก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
วินครับผม
ก็ดีใจครับที่ว่าจริงๆก็คือ ตั้งแต่แรกก็นั่งดูแท็กทวิตเตอร์ดูกระแสมาตลอดแล้วยิ่งดูแล้วเหมือนซีรีส์ก็ยิ่งมีคนรู้จักมากขึ้น มีคนเข้ามาดูเยอะขึ้น แล้วก็ทุกคนก็รักทุกตัวละครเลย ครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับ
มีหลายคนรู้สึกว่าซีรีส์เราเป็นตัวแทนของการตั้งคำถาม หลายๆอย่างทั้งฝั่งตัวของคุณครูเองก็ตามตัวฝั่งนักเรียนก็ตาม เรามองยังไงครับในฐานะคนเล่นเนาะ ว่าที่เขาแบบเหมือนทิ้งแง่คิดอะไรให้คนดูเยอะ
คือซีรีส์มันไม่ใช่ซีรีส์วายธรรมดามันซีรีส์วายที่มีแง่คิดตลอด แฝงไว้ได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ อันนี้รู้สึกดีใจมากค่ะ ถ้าทุกคนได้ รับสิ่งที่เราอยากจะสื่อออกไปนะคะ ก็รู้สึก ดีใจค่ะ แล้วก็ มันเป็นอะไรที่ประทับใจมากๆที่ทุกคนรักตัวละครของเรา แล้วก็รักสิ่งที่เราสื่อออกไป ทุกคนสามารถตีความหมายที่เราสื่อออกไปได้หมด มันเป็นอะไรที่พวกเราประทับใจแล้วก็ซาบซึ้งใจมากๆ
ในในเรื่องของสิทธิความเท่าเทียมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
นีโอหลุยส์
อ่า
เครียด
พอสองคนนี้เข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ธรรมดาอีกต่อไป
ยังไงวะ สิทธิการกระเทียมของเขานี่คือ
เท่าเทียมเท่าเทียมมันดูเครียดไงตอนนี้บรรยากาศมันแบบเอ๊ะมันจะดูดราม่ามันมันมันจบทำไมมันต้องเศร้ามันต้องมีความสุขด้วยกันสิ
เอาพวกเรา
เออวันนี้
เรามากลางดีกว่า
ใช่ใช่ใช่
ยังไงเรื่องสิทธิความเท่าเทียมมันเป็นยังไงเพื่อน
ก็จะบอกว่า อี พี ที่ผ่านมา อี พี สิบเอ็ด นี่ต้องบอกว่ามันถึงจุดพีคของเรื่องเลย
ครับ
อ่าอย่างที่ตัวละครผมตัวละครถั่วพูเป็นตัวละครที่ยืนสายกลางมาตลอดเลย
ใช่
ใช่และ อี พี สิบเอ็ด เนี่ยเป็น อี พี ที่เขาแสดงจุดยืนของเขาว่าเขาเนี่ย จะเลือกฝั่งแล้วนะเขาไม่สนใครทั้งสิ้นเลยว่าจะเป็นยังไงขอแค่ความถูกต้อง
ใช่
แล้วก็เพื่อให้เรื่องนี้มันจบเขาก็คือถือว่าตัวเองเนี่ยยอมเป็นผู้เสียสละ ที่ทำให้เรื่องนี้มันจบ
ใช่
อ่าแต่ว่ามันจะจบแบบไหนมันจะจบยังไงเนี่ยเดี๋ยวรอดูพร้อมกันครับ
อ่า
ใช่เพราะว่าพวกเราก็ยังไม่ดูเลย
ใช่ยังไม่รู้เรื่อง
ดูพร้อมกัน
อ่า
ครับ
คนแอบเสียใจไหม
อะไรนะ
ที่เขาเสียสละอย่างเงี้ยเราก็แอบเป็นห่วงอยู่นะ
น้อยๆครับ
น้อยน้อยน้อยคืออะไร
เหรอ แอบเสียใจน้อยๆครับไม่ไม่มากขนาดนั้น
อย่าปากแข็งได้ไหมนายบรูซเวน
เออครับ
กลับมาทาง
ครับ
โถ่ให้จบแล้ว
เดี๋ยวพามาใหม่
ยังไม่จบ
เดี๋ยววนกลับมาเดี๋ยววน
เดี๋ยวพามาใหม่
แต่ว่าเรื่องเคมีฟินจิ้นก็ไม่น้อยสำหรับคู่เรา
เออ
สองคู่เลย
หรอ
สองคู่เลยแหละเออ
หรอจริงๆ หรอครับเยอะมันจริงๆมันมันไม่น้อยหรอ
ก็มี
เออมีบ้างเนาะ
ผมรู้สึกว่าหลังกล้องมันจะเป็นทะเลาะกันดีตีกันตาย
ครับ
หน้ากล้องไงหน้ากล้องก็ฟินอยู่นะ
หน้ากล้องก็ทะเลาะกันดีตีกันตาย
ครับแล้วจริงๆอย่างที่บอกครับเป็นมันเป็นคอนเทนต์เฉยๆครับทะเลาะกันเป็นคอนเทนต์ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีสีสันครับผม
เป็นเพื่อนกันมานานมันจะเนิ่มๆกันไปเรื่อยๆมันก็เออ
เออครับ
เอ้ยฉันเบื่อนายแล้วว่ะเพื่อนอ่ะงั้นเราลองทะเลาะกันดูหน่อย
เออครับใช่ก็สนุกดีครับ
หรอ
ครับผม
แต่หลายคนก็ฟินนะฉากแบบว่ามุ้งมิ้งกันบนบนเตียงอะไรยังไงเนี่ยเราอะฮะ
จักรจีดีครับ ครับผม
มันชอบชิงความเป็นอายันอักครับ
เออ
มันชอบมีความแบบ
เขาไม่ให้เป็นอักอายันไง
เขาเขาชอบมีความแบบชิงชิงแบบอายันอักแบบบอกผมว่าอ่ะผมยอมคุณผมยอมให้เป็นอักอายันแต่พอเข้าซีนไปปุ๊บเนี่ย
เปลี่ยนโพด้วย
ชอบมีอะไรเซอร์ไพรส์ผมตลอด
จริง ๆ ผมก็เล่นตาม character ที่ผมแบบที่ผม
ไอ้ปะทอง
จริง ๆ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ผมก็ผมยอมเขาแหละผมอ่ะได้หมดแต่ว่าดันเล่นออกมาแล้วมันเป็นอย่างนั้นแค่นั้นเอง
ไอ้ไอ้ปะทองไอ้ปะทองอย่าพูดว่ายอมถ้านายไม่ได้ยอม
อ๋อ
ดูเป็นสายลุกไปนะเราอ่ะ
ครับเออเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ครับเออ
ครับ
เป็นไงเขามองเขามองว่าตัวตัวนายนายเอกลุกมากไปอะไรอย่างเงี้ยตัวเล็กตัวเล็กลุก
อะไรนะครับอ๋อเหรอ
ตัวเล็กดูลุกมาก
จริงเหรอแต่เออมันอาจจะได้ภาพที่มันออกมาแต่จริงๆสายตาสายตาของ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 อาจก็ไม่ยอมเหมือนกัน ใช่ครับใช่ใช่
คือเขาเล่นทางสายตา
ต้องดูต้องใช่ครับ
ครับ
ทุกวันนี้สรุปสรุปแล้วใครใครโพยังไงทุกวันนี้ตกลง
เขาเขาเขาสลับโพไหม
เอ่อเรื่องนี้เนี่ยผมให้ทุกคนตัดสินกันได้เลยครับ เพราะว่าพวกเราสองคนก็ยังตัดสินใจกันไม่ได้ยังทะเลาะกันอยู่ครับก็ให้มันเป็นไปตามที่มันจะเกิดขึ้นแหละครับ
ครับผม ครับผม
เราเป็นไอ้เต้าตัวใหญ่แต่ดูแบบ inner เวลาเล่นดูตัวเล็กนะ
ก็บางซีนผมก็ยอมยอมเขาตัวเล็กบ้างเท่านั้นเอง
เออ
ยอมให้ก่อนครับ แต่ยอมมานานไปแล้วเนี่ย
ยอมเพราะบทถือว่าสถานการณ์มันพาไป
อาจจะเป็นในเรื่องของตัวบทด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าตัวอักมันจะเป็นคนที่แบบไม่กล้าที่จะยอมรับตัวเองครับมันเลยทำให้ขบเบ็ดนั้นมันอาจจะทำให้ดูตัวเล็กขึ้น เพราะว่าฉันชอบนายนะ แต่ว่าฉันก็แสดงออกไม่ได้หรอกไอ้ขบเบ็ดตรงนี้ครับมันทำให้เราอาจจะดูตัวเล็กขึ้นในขณะที่อายันเนี่ยเขาพุ่งตรงได้เลยว่าเขาชอบชัดเจน
อ่าใช่ใช่ครับ
คู่หนูก็ไม่เบานะประกาศ
อ่ะกลับมา
ยังไงวะเฮ้ยถึงเวลาแล้วเพื่อนเพื่อนถึงเวลาแล้วเพื่อนยังไงวะ
แป๊บหนึงพุ่ง energy ขึ้นก่อนแป๊บหนึง
มามามันหนักยังไงวะ
ครับผมคำถามอะไรนะครับ
เฮ้ย
เคมีจิ้นฟินก็ไม่เบาเราคู่เราเนี่ย
เราไม่อยากน้อยหน้าคู่หนึ่งอยู่แล้วฮะ
ใช่ครับผมยิ่ง อี พี สิบสองนี้ต้องบอกว่ายอมไม่ได้เลย
ยอมไม่ได้
ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้
อย่าพูดดิเอาจริงกับผมเนี่ยไม่อยากมาดู อี พี สิบสองที่โลก็เพราะว่าไอ้ซีนนั้นแหละ
จริงเหรอ
เฮ้ยซีนไหนหรอ
มันขนาดไหนซีนนั้นมันขนาดไหน
spoil นิดนึง
เราจะบอกทำไมล่ะครับ
เหมือนเหมือนไม่ใช่เหมือนเอาตัวเองมาเล่น
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าตอนนี้เขาบอกว่าเฮ้ยคาดมี อี พี สิบสองเนี่ยเราดีใจมากแบบเฮ้ยโหได้ดูพร้อมเป็นแฟนทุกคนมานั่งนึกดูอีกทีเฮ้ยสิบสอง
มันมีอะไรนะ
มันมีอะไรนะ
เรียกว่าสิ่งที่แฟนๆจะได้เห็นคือกำไร
โอ้โหข้อมือเลย
ไม่ใช่
ขอโทษขอโทษครับ
ลามไปถึงสร้อยคอฟินฟินรัดคอกันไปเลยอืม
เรียกว่าคือตั้งใจทำให้มันแบบสุดท้ายแล้วคือ มีเป็นการจุดลงเอยที่ดีเนาะมีความสุข
โอ้ไม่บอกครับ
อ่าไม่รู้
บอกได้ไง
อาจจะรัดคอตายก็ได้ฮะ
ไม่แน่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 อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
เราไม่อยากพูดหรอกมันจะมีความสุขเราพูดไม่ได้จริง
เนอะ
เราก็ไม่ได้อยากพูดด้วยมันจะทุกข์เราก็พูดไม่ได้จริง
เออแต่นี่พูดไม่หยุดเลย
น้อยน้อย
ครับผม
ครับผม
แต่ อี พี ที่แล้วมาคุณก็บอกว่าคุณเป็นแฟนกันไปแล้วนะ
ไอ้นะครับ
อี พี ที่แล้วเอ้ย อี พี ที่ผ่านมาคุณบอกว่าคุณเป็นแฟนกันไปแล้ว
อืม
ใช่ไหม
เป็นแฟนกันแล้วครับ
รู้ไหมเนี่ย
รู้ใช่รู้
เคยดูไหมเนี่ย
รู้ก็ตอบว่าเป็นแฟนกันแล้วไง
อ่าอ่าใช่ครับ
ใช่ครับ
ในความสัมพันธ์มันก็
แต่ยังว่านะครับ คนเราคบกันแต่งงานกันยังเลิกกันได้
เฮ้ย
ภาษาอะไรกับการเป็นแฟนกันฮะ
เฮ้ย
ลองคบกันหนึ่ง อี พี
เฮ้ยไม่เป็นไรนะนาย
โอเคโอเคโอเค
มาเวเศร้าเฉยเลย
โอเคโอเค
ดึงดราม่าก็มี
หักมุมซะแล้ว
อะไรนะ
หักมุมซะแล้วอืมครับ
โอเค
เอาว่ารอลุ้นกันดีกว่าครับ
ครับ
ครับ
งั้นก็ขอบคุณแฟนๆที่ติดตามคาดมาจนถึง อี พี สุดท้ายเลย
เขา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 
ไปเลยเขาตั้ง
ผมรู้สึกเหมือนกำลังเล่นเล่นเล่นต่อต่อต่ออยู่เลย
ครับ
ไปเพื่อนช่วงนี้เพื่อนผมพูดเก่งแล้วครับเดี๋ยวเพิ่มผมให้เพื่อนผมเนี่ยเป็นตัวแทนขอบคุณดีกว่า
โอ้ซ้อมมาแล้วมา
ครับผม
แต่เอเจจะแปลเป็นอังกฤษให้อีกทีหนึง
อ่าโอเคเราลองดู
เอาเลยเอาเลย
ลองดูลองดู
ขอบคุณมากๆนะครับ
อันนี้คือ
แปล
แปล
อันนี้เอาจริง
เอาจริงเอาจริงอ่ะลองดูลองดูเล่นสักหน่อย
ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆเลยนะครับเออที่ที่ติดตามซีรีส์เรื่องคาธกันมาตลอดนะครับ
อันนี้อันนี้พูดได้ยังก็อชูรด
โอเคโอเค
ไม่น่ารอดเอาธรรมดาดีกว่า
เดียวดี
อ่า
เป็นน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้ม
อ่าครับผมก็ก็ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากนะครับที่ที่เดินทางกับพวกเรามาแบบไกลขนาดนี้แล้วก็แบบวันนี้ก็เป็น อี พี สุดท้ายนะครับ ก็มาร่วมสร้างความทรงจำดีๆร่วมกันครับผม
ไปร่วมกัน ครับมาลุ้นกันครับว่าตอนจบของเรื่องนี้เนี่ยมันจะออกมายังไงครับ จะหวานจะหวานแบบอุ้ยฟินจังเลย หรือจะออกมาขมขื่นให้ต้องเคล้าน้ำตา ก็รอติดตามชมกันนะครับ
เออ
เออแล้วก็อยากฝากถึงอะไรแฟนๆที่เขารู้สึกว่าซีรีส์เรามันสร้างความสุขให้เขาบ้างตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา
คือผมเห็นในทวิตเตอร์ครับว่าคนจะทวิตกันว่าวันนี้วันศุกร์แล้วฉันจะได้ดูคาธแล้วคือหลังจากนี้เนี่ยทุกวันศุกร์มันอาจจะอาจจะอาจจะไม่มีคาธให้ดูแล้วเหมือนกับทุกศุกร์ที่ผ่านมา แต่ว่าถ้าใครที่รู้สึกชื่นชอบแล้วก็อยากกลับไปรับชมอีกครั้งเนี่ยสามารถกลับไปรับชมได้ที่วิวครับก็ยังมีดูให้ดูย้อนหลังอยู่เสมอครับ
ครับผมแล้วก็จริงๆ วันนี้ตอนจบแต่พวกเราก็ไม่ได้ไปไหนครับพวกเราก็ยังเนี่ยครับก็ยัง
ยังอยู่
เห็นหน้าอยู่ครับผมใช่ใช่ก็เนี่ยแหละครับ
อย่าเศร้ามากยังอยู่
อยู่ครับผมก็ยังอยู่อยู่สร้างรอยยิ้มให้ทุกคนต่อไปเรื่อยๆนี่แหละครับครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ